วันนี้จะคว้าชัย สองหมื่นสี่ ได้หรือไม่ อาจารย์ทวีวุฒิศรีมาริศครับผู้ชี้ขาดบนวิชาจันเพชร ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วครับความมันเรา
อืม
การสมยิมนะครับ
เหลืออีกสองคู่นะ
เอาละครับขอบคุณนะครับ เอาแล้วเอาคืนบ้างครับทางด้านเจเจเพราะว่า เป็นทหารครับวิ่ง แข้งซ้ายหมดยกครับคู่จ่าฝูงวันนี้ครับท่านผู้ชมห้ามกระพริบตาด้วยประการทั้งปวง ท่านผู้ชมด้านหลังครับ ผู้ใหญ่วิชัยกับผู้ใหญ่ อภิรักษ์ก็ชกกันเสร็จก็ไปนั่งข้างกันชกกันละเอียดหน่อยครับคู่นี้ ทีบเจอ เอาละครับแข้งขวาของยอดแสน ยอดแสนนี่แต่ก่อนเพลงเข่าไม่เป็นรองใครนะครับ โอ้สู้กับเด้งซ้าย
สีผิว
ดูครับจ้องตาเขม็งเลยทีเดียวซ้ายไปครับแม่เจเจโดนเหลี่ยมนี้ครับเออ แข้งซ้าย แข้งขวาลงล่างนี่ยอดแสน เอาล่ะครับ เตะเขาผลพักสักครู่ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับพ่อค้าแม่ขายก็ที่ผมกับน้องจอยได้ไล่เลียงให้นะครับผู้ชม ยกนี้ของจริงต้องเห็นล่ะครับใครมีอะไรโชว์ต้องเจอล่ะครับคู่นี้ เด้งตีครับยอดแสน เสียบตีเจเจเดินครับ อาวุธเข่าเข่าใครจะดีครับ มวยเอาแล้วครับแข้งขวามา เอาแล้วครับยับเข้ามา เอาศอกบวกครับครับ ขวางครับขวางครับยอดแสนนี่คล้องเสียบ ตีขวามาขวาคือเจเจยอดแสนเจเจยอดแสน
โอ้
ยอดแสนนะครับ เอาละกันต้องทำให้ดีหนีต้องทำให้ได้ครับ นี่ยกสามยกครึ่งทาง แข้งขวาไป เอาละครับ ไม่ให้สอด อาจารย์ทวีวุฒิแยนเจเจ เออเอาละเจจอยครับ
ขอบคุณค่ะศึกนะคะ มาดูมาโชว์เลยบนเวที
ขยับต่อไปครับยกสี่ครับ ยอดแสนตั้งรับทีบเอาละครับมีหมัดมาเอาละครับนี่ครับโอ้โห ยอดแสนตั้งรับมีเข่าโต้เด้งตีเจเจยอดเซ ยอดแสน คุณทีดี ตั้งคนละแทงคนละฉึก สะอึกเดินต้องทำให้ดี วางแข้งซ้ายมา ขวาคืน ทีมงานของเจเจ เอาเจอยับ เอาแล้วแข้งขวามาลักไก่ครับลูกนี้ของยอดแสนเอาสองมาบวกโอ้ย เออ ลงแล้ว วางแข้งขวาเจอขวาโต้มาเอา ขยับต่อครับ แข้งกระแทกโอ้ นี่ครับแข้งขวาอีกทีหนึ่ง วันนี้ พี่น้องที่เคารพครับไทย ขอ ตี
ยกสุดท้ายนะคะ ที่ทำดีที่สุดนะ
เองนะครับยอดแสนครับ นี่ครับ ความเก่ายอดแสน ประสบอุบัติคุณเพ็งศิลานะครับ อาภาพันธ์นะครับท่านนายกชกยอดเยี่ยมนะครับ ทางการก่อนครับ คำตอบสุดท้าย ยอดแสนชอโชคศิลา